ครับ สวัสดีครับผม พ้อกันอีกคือเก่านะครับ กับช่องลุงภูไทบ้านเนาะครับ มื้อนี้ก็ตอนแลง ตอนนี้ก็สิ 6 โมงแลงแล้วครับ แต่ว่าฮ้อนอยู่ครับผม นะครับ พามาเบิ่งบ่อปลาดุกเนาะครับ อันนี้ผมก็ได้เอาผักปอดนะครับ เอาผักปอดเนี่ยออกแล้วครับผม แล้วก็เลยมุงสแลนให้ครับผม เพราะว่าน้ำมันฮ้อนเนาะครับ ย้านปลาตายเนาะครับ ก็เลยเอาผักปอดออกแน่นะครับผม เพราะว่าใกล้สิได้จับแล้วครับ เดือนเมษานี่ก็สิได้จับแล้วเนาะครับนะ ก็เลยเอาผักปอดออกนะครับ น้ำก็ระบายลงทีละหน่อยครับผม บ่ค่อยเอาลงหลายปานใดนะครับ เพราะว่าเวลาจับมันสิได้จับได้ง่ายๆ นะครับผม ครับ นะครับ ที่เคยผักปอดหลายๆ นะครับ ตอนนี้ก็เอาไว้ให้น้อยเดียวนะครับ นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็น้ำน้อยก็น้ำก็สิขุ่นจักหน่อยนะครับ เพราะว่าปลามันหลายนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวสิมาให้อาหารนะครับ ครับผม เดี๋ยวมาให้อาหารเขานะครับ ช่วงนี้ก็สิให้มื้อเว้นมื้อนะครับ บ่ให้ซุมื้อนะครับ เพราะว่าบ่อยากให้ปลามันมันหลายเนาะครับผม ก็เลยบะมื้อให้เนาะครับ <coughs> ครับผม ก็มาเบิ่งนำกันนะครับ ครับผม อันนี้ก็ตัวใหญ่แล้วครับผม ครบได้กำหนดจับพอดีครับผม เดือนเมษานี่แหละครับผม ก็กำลังโต กำลังพอกินครับผม บ่ใหญ่หลายครับผม ส่วนมากลูกค้าก็มักไซส์ขนาดนี้แหละครับผม เพราะว่าใหญ่หลาย เพิ่นบอกว่าเนื้อมันหยาบเนาะครับ เนื้อปลาดุกมันสิหยาบอะครับผม เขาก็เลยบ่ค่อยมักปานใดครับผม เขาก็มักประมาณส่ำนี้แหละครับผม ครับผม ครับ อันนี้น้ำหน่อยครับผม น้ำหน่อย มันก็เลย น้ำก็สีแดงๆ จักหน่อยอยู่ครับผม เพราะว่าของเฮาเนี่ยมันเป็นบ่อดินเนาะครับ เป็นบ่อดินที่ ตอนนี้น้ำประมาณ 30 เซนนะครับ ยังเห็นดินอยู่เลยครับตรงขอบๆนี้ยัง เห็นดินอยู่ครับผม ครับ นะครับ อันนี้ก็ น้ำ ปล่อยน้ำออกครับผมเพราะว่า เดี๋ยวฮอดมือจับนะครับ ประมาณวันที่8ที่9นี่ ก็สิจับเนาะครับแล้วก็ สิได้สูบน้ำออกมันก็สิสูบน้ำออกบ่หลายเนาะครับ สำหรับสูบน้ำออกนี่ก็ ใส่ ท่อหอยโข่งนะครับปั๊มหอยโข่งนะครับสูบออกครับผม ท่อหนา1 นิ้วนะครับสูบบ่โดนนะครับแป๊บเดียวครับผม น้ำที่สูบออกจากนี้ก็ หดบักนาวนะครับ หดต้นบักนาวครับผม อันนี้บักนาวนี่ใส่น้ำ บ่อป่าเนาะหดนะครับผมมันเขียวดีครับผม ระเบิงใบนะครับ อันนี้ก็บักกอฮอลแลนด์นะครับบักกอฮอลแลนด์นี่ก็อันนี้ก็ใส่น้ำ อันนี้ก็ใส่น้ำ บ่อป่านี่แหละครับหดนะครับผม ครับผม อันนี้ก็ นะครับ ประกอบปลูกในวงบ่อนะครับ งามครับงามไว้ครับ ปลูกในดินยังต้นน้อยๆอยู่เลยครับผมปลูกลงดินนะครับพอดีมาปลูกใส่ เอาวงบ่อนะครับมาปลูกใส่นะครับอันนี้เป็นบักกอพันธุ์ฮอลแลนด์เนาะครับ ก็ใส่น้ำ ข้างๆปลูกไว้ข้างๆบ่อนี่แหละครับบ่อป่านี่แหละครับผม เวลาเขาทายน้ำทายอย่างนะครับเขาก็จะได้เอา ตักน้ำขึ้นมาหดเนาะครับหดบักกอครับผม ข้างๆนั้นก็จะเป็น ตะไคร่นะครับตะไคร่ ปลูกกันดินทลายหนาดินเนาะครับผมเพื่อให้ดินมันแน่นครับผมเพราะว่า ดินนี่เพิ่งถมปีที่แล้วนี่เองครับผม ครับ นี่ครับ สำหรับปลาดุกนี่ก็ ตอนนี้ก็ ให้กิน มือเว้นมือนะครับหัวอาหารบ่ค่อยให้กินซุมื้อครับผม แล้วก็ผักตบ เนี่ยผักตบก็เอาขึ้นแล้วครับเกือบจะเบิดแล้วครับผม นะครับ ตอนนี้ขายสดๆ เลยก็อยู่บ้าน แถวๆ บ้านนี่ก็ปลาเป็นๆ เลยก็กิโล 80 บาทเนาะครับ ถ้าเฮ็ดแล้วก็กิโล 150 เนาะครับ เป็นปลาแดดเดียวเนาะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาสั่งเราไว้แล้วครับ ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมื้อจับนะครับ มื้อจับปลาบ่อนี่ เดี๋ยวก็สิอัปเดตลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ